ยัง
ค่ะค่ะได้แล้วเหรอคะต่องวดเลยบ่
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
ค่ะค่ะแป๊บนึง เมจิกอยู่ไหนเนาะ
วันนี้ชัวร์เลย
ตัวเลยใช่ไหม
จ้ะ
ค่ะ
เลขวิ่งเลขวิ่งมั่นใจมากค่ะ
ค่ะ
เลขที่ไม่เคยหลุดเลยนะคะ
ค่ะ
สามสี่ห้า
เข้าดีนะงวดที่แล้วก็ เนาะเลขติด
แปดเก้าศูนย์
ใช่ค่ะ
จ้ะ มันมันก็ศูนย์แต่ก่อนมันก็อยู่หลักหน่วยหลักสิบแม่เอาแม่ชอบเอาไปไว้หลักร้อยแม่กลัวมันไปอยู่หลักร้อยเห็นมันเข้าตลอดไงคะ
ค่ะ
ที่แม่พูดหนูได้ยินไหม
ค่ะ
ตอนที่ว่าเอาถ้า เอฟ ซี ชอบก็เอามาไว้ที่หลักสิบหลักหน่วยก็ได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
จ้าเนี่ยสามสี่ห้าเนี่ย
ค่ะ
สองตัว เจ็ดหกกับเจ็ด
งวดนี้ใช่ไหมคะ
จ้าไม่ใช่ หลักหลักสิบอะหกกับเจ็ด
ค่ะ
หลักหน่วยสามกับสี่
ค่ะ
แม่จะจับให้นะ
ค่ะ
หกสี่เจ็ดสี่
หกสี่ เจ็ดสี่ค่ะ
วิ่งวิ่งสี่ไปเลยค่ะวิ่งสี่บนนะคะ
วิ่งสี่บนนะฮะ
จะวิ่งสี่บน
ค่ะ
แม่งวดนี้มันจับสามตัวไม่ได้เลยลดเออไม่ใช่เลขมันตรงกัน
ค่ะ
สี่มันตรงกัน
ค่ะ
แม่ให้เป็นแนวทางก็แล้วกัน
ค่ะ
เอาศูนย์เอาหนึ่งเอาสองไปไว้หลักร้อย
ค่ะ
ก็ศูนย์ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หนึ่งหกสี่
ค่ะ
สองหกสี่
ค่ะ
หลักเจ็ดก็เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดสี่ สองเจ็ดสี่ให้แค่นี้ละค่ะ
ค่ะ
ถ้าใครมีตัว ประกบใส่ก็ใส่สี่ไปเลยแม่มั่นใจมาก
ค่ะ
แล้วข้างล่างนะคะ
ค่ะ
วิ่งเจ็ดไปเลยค่ะ
วิ่งเจ็ดนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่จับคู่ให้นะ
ค่ะ
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดค่ะ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดค่ะ
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดค่ะ
แม่ชอบเก้าเจ็ดค่ะ
เก้าเจ็ด
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว ชดเชยให้ให้เลขดับด้วย
ค่ะ
ทั้งปีมันหลุดอยู่งวดเดียวค่ะเลขดับนะคะ
ค่ะ
ถ้าใครชอบก็ ใครไม่ชอบก็ปัดไป คือศูนย์นะคะศูนย์ดับล่าง
ค่ะ
จ้าก็เหลือแปดกับเก้า วงไปเลยค่ะเก้าเจ็ด
ค่ะ
แม่ชอบเก้าเจ็ด
ค่ะ
จ้าขอให้ถ้าถ้าศูนย์เจ็ดนี้ชอบก็เล่นน้อยหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
จ้า
ค่ะ
มันได้เจ็ดตัวเดิมค่ะ
ค่ะ
ล่างนะคะ
ค่ะ
ขอให้ถูกนะคะแต่แม่มั่นใจข้างบนมากเลยสี่
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คือมันข้างบนสี่คือหกสี่กับเจ็ดสี่สองตัวนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าวิ่งอ่ะสี่ชัวร์
ค่ะ
จ้าขอให้โชคดีนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้าที่ชอบมากๆเลยคือ เจ็ดสี่
เจ็ดสี่นะคะ
จ้าส่วนที่แม่ชอบนะ
ค่ะ
ชอบสุดๆไปเลยอ่ะเจ็ดสี่
ค่ะ ค่ะ
ข้างล่างนี่ก็ชอบเก้าเจ็ดค่ะ
ค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะขอให้ถูกมาเยอะๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ยอดก็ถูกนั่นน่ะเข้าเจ็ดเห็นไหมคะ
ใช่ ใช่ อาจารย์ยอดให้ข้อให้เลขสามตัวมาเข้า
เข้าเจ็ด
ค่ะ
แล้วแล้วของหนูอ่ะวันเนี้ย เออแม่ดูให้สี่ตัวเดียวเห็นไหม
จุด จุดธูปเออ นั่น จุดธูปแบบสี่ตัวเดียวเลย
ย่าน่ะหนูเล่นสี่ไปเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าหลักหน่วยแม่เนี่ยเข้าดีมาก ทั้งปีหลุดอยู่แค่สองครั้งเอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าตัวติดที่สามสี่ห้าเนี่ยมาชนกันน่ะเข้าทุกงวด
ค่ะ
งวดที่ สามสามสองนะ
ค่ะ
แม่ทำสามตัวเนี่ยแม่ทำได้หนึ่งสองสาม แล้วหลักหน่วยของแม่เนี่ยมันได้สองกับสาม มันก็ออกสามสามสอง
ค่ะ ค่ะ
จ้าแม่มั่นใจมากสี่ล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
จ้าแค่นี้นะคะ
ค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะขอให้ถูกกันเยอะๆจ้ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม แม่สระบุรีนะฮะ แม่สระบุรี คนสระบุรีเนาะ คนสระบุรีนะฮะ เข้ามาตลอดเด้อหน้าที่ตามเลขที่ตามเพื่อกัน เข้ามาตลอดหน้าที่ตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เดือนสกาวน้องแน่เนาะค่ะเนาะผู้ใดสนใจครีมทักไลน์เข้ามา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะฮะแคลเซียมบำรุงกระดูกโทรหาเดือนสกาวได้โดยตรงนะคะ สอบถามได้ นะฮะ ศูนย์ หก สอง เก้า แปด สาม หก หก เจ็ด หนึ่ง นะฮะ ส่วนแม่สระบุรีนี่เพิ่นให้ เด่นไปที่สี่บนสี่เป็นที่บนมาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะเพิ่นจับคู่ให้หกสี่ เจ็ดสี่ชอบตัวเดียวคือเจ็ดสี่นะฮะเลขสามตัวเพิ่นก็ให้งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าโต๊ดนะฮะเข้าโต๊ด เจ็ดสามศูนย์เพิ่นนี่ล่ะนะฮะก็คือเพิ่นจับคู่ให้เลขสามตัวในนี้นำพร้อมก็คือศูนย์หกสี่ หนึ่งหกสี่ สองหกสี่ ศูนย์เจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดสี่ สองเจ็ดสี่ค่ะท่านผู้ชมนะคะส่วนข้างล่างนะคะข้างล่างเพิ่นก็ให้วิ่งเจ็ดตัวเดียวคือเก่าเด็กตัวเก่าสิมาเพิ่นว่า อ่าเด็กตัวเก่านะคะเนาะวิ่งเจ็ดไปเลยตัวเดียวนะคะล่างมันก็มีเพิ่นก็จับคู่ให้อยู่ที่แปดเจ็ด เก้าเจ็ด แล้วก็ ศูนย์เจ็ด นะฮะเดี๋ยวสกาวสิขึ้นวันนี้เลขดับตลอดทั้งปีศูนย์ดับล่างจะดับอยู่หรือยังไงมาติดตามกันนะคะเนาะก็คือสิดับผ่านบอแต่ว่าเลขดับนี่เฮาก็เพิ่นว่าดับอยู่ตลอดทั้งปีแต่ว่าเฮาก็วางไว้ก่อนแต่เฮามาเอาเลขที่เฮาสิซื้อถือนี่ เอามาวิเคราะห์กันก่อนกับเลขเพิ่นว่าเบิ่งค่อยๆเบิ่งไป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 กว่าจะฮอดเลขออกมาเฮาก็จะมาคัดกรองอีกทีนึงนะคะก่อนจะฮอดเลขสิมานี่เฮาจะมาคัดกรองอีกทีนึงว่า มันสิเดินแบบใดไปแบบใดเดินทางแบบใดตัวเลขใดมันน่าสิเป็นน่าสิมานะคะเนาะ ผู้ใดรู้ว่าหวยสัญจรหรือเปล่าหรือบ่สัญจรก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้เดือนสกาวเนี่ยเพราะว่าไปออกที่จังหวัดใดบางที่เราก็สิได้เช็คเมืองจากว่าที่สัญจรไปจังหวัดใดมีแบบของดีแบบใดแบบแบบใดที่อยู่จังหวัดนั้นแล้วก็สามารถนำเอาตัวเลขมารวมๆกันได้เนาะค่ะเนาะเอาเดือนสกาวสิขึ้นหน้าจอให้คือเก่าสำหรับตัวเลขฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีกครั้งนึงผู้ใดสนใจครีมก็ทักไลน์เข้ามานะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะชุดหนึ่งสำหรับคนที่เป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะฮะบอกเลยเอาผิวหนานะฮะดีมาก ดีมากสำหรับคนที่ เดือนกับสกาวก็บ่ค่อยใส่หรอกก็ช่วงนี้หันมาแต่งตัวดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นมันก็เออโอเคแหละนะฮะมันก็บ่น่าเศร้าหน้ามองแล้วเขาทำงานนำนะคะตากแดดตากลมเพื่อกันนะคะมันก็เลยแบบแบบอืม มันก็ได้อยู่โอเคเปิดใจซ่องใส่ครีมของเฮานะคะชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทมีทั้งโอนแล้วก็ปลายทางและก็แคลเซียมบำรุงกระดูกนะคะใครที่เป็นกระดูกเป็นเป็นกระดูกเป็นเก้าเป็นคัดหัวเข่าเป็นน้ำกันปวดแล้วบ่เศร้าจะเทียลองมาใส่ยาตัวนี้ของเฮาลองเบิ่งนะคะเปิดใจลองใช้ ห้าร้อยห้าสิบมันคุ้มค่ามากสำหรับท่านที่เอาไปกินแล้ว มันจะได้เห็นผล ถ้ามันไม่ดีก็ไม่ต้องกินต่อถ้ามันดีก็กินไปเรื่อยๆนะคะเช้าสอง เย็นสองพร้อมอาหารแล้วก็ถ้าใครอาการดีขึ้นก็หนึ่งเม็ดเช้าหนึ่งเม็ดเย็นก็จะกินได้หกสิบ วันพอดีกล่อง กระปุกหนึ่งหนึ่งเดือนนะคะสำหรับคนที่ไม่ปวดเยอะลองเราพอหายปวดแล้วลองมากินเม็ดหนึ่งเช้าเม็ดหนึ่งเย็นลองดูว่าเอ้ย มันจะ balance กันหรือเปล่า มันจะใช้ได้หรือเปล่าเนาะเอาเป็นว่าเลขคนสระบุรีก็มาแล้วตามให้เดือนสกาวก็ตามให้ที่นี้แล้วเนาะเปิดตัวเป็นครั้งนี้เราเป็นครั้งที่สองแล้วเราจะมาวิเคราะห์อีกรอบหนึ่งว่า คนสระบุรีจะเพิ่มเติมหรือจะเปลี่ยนแปลงหรือจะมาแบบไหนหรือจะฟันเน้นๆแต่ว่ารอบนี้สี่มาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์เอาสำหรับคลิปนี้เดือนสกาวจะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าให้ทุกทั้งบ้านเฮงๆรวยๆถูกหวยไปด้วยกันกับคนสระบุรีสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ